ทุกคนครับ EP 2ครับทุกคนเอามา มาทุกคน อ่ะ กินด้วยกัน อุ้ยมีผงด้วยอ่ะทุกคน น่ากินไหม กินได้มันไม่ได้เป็นข้าว เนื้อ 3 2 1เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้เป็นข้าว3 2 1มาทุกคน กลับมาเป็นข้าวเหมือนเดิมนะทุกคน อย่า ฉันรอเล่นแน่ คน อุ้ย เฮ้ย ดูดิ นี่ทุกคนดูดิ เรามาชิมกัน อร่อยหวานละมุน ใครจะมาเดี๋ยวทำให้เลยแต่ต้องวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะถ้าทุกคนอยากมาคอมเมนต์ด้านใต้นี้เลย ใต้นี้ คอมเมนต์เลยนี่นะคอมเมนต์ อย่าลืมคอมเมนต์มาทุกคน ถ้าใครอยากกินเดี๋ยวแต่ต้องมาเสาร์อาทิตย์นะ บอกวันที่ด้วยจะมาวันที่เท่าไหร่แต่ต้องเสาร์อาทิตย์นะทุกคน บอกวันที่เดือนปี แล้วก็บอกว่าวันเสาร์กับวันอาทิตย์ ศุกร์ก็ได้ทุกคน ศุกร์ก็ได้แต่ต้องมากลางคืนเท่านั้น โอ้ น่ากินไหม ลองดู อร่อยมาก เรามากินผงเวเฟอร์ก่อน อุ้ยครีมชีส ครีมชีสกับผงเวเฟอร์ ครีมชีสเขาเรียกว่าครีมชีส เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเถอะ เมนูต่อไปมาทุกคน เบาๆนะ นี่นะ เป็นยำหมดเลยเมนูต่อไปนี่คือโยเกิร์ต อร่อยนะ ใครจะมา
มานั่งตรงนี้สิจะได้ยุงไม่กัดเนี่ย
ทุกคนอ่ะมา เราอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันทุกคน3 2 1 ฟื้ออุ่ยทุกคนคือนี่อร่อยมากอ่ะ อยากจะโชว์ให้ดูมันอร่อยจริงๆ แค่ผงเวเฟอร์กับครีมชีสเท่านั้นอุ้ยหล่น คนดูแบบน่ากินน่ะ ก่อนคิดมากเลยอ่ะ น่ากินน่ะ เลอะปาก เลอะมาก เลอะที่สุด เค็ม รู้สึกว่าอิ่มวันนี้ ทุกคน แป๊บนึงนะ ทุกคนครับถ้าใครอยากกิน ต้องคอมเมนต์ด้านนี้ได้เลยทุกคนถ้าใครอยากกินคอมเมนต์ด้านนี้นะขอไปแล้วขอลาตัวไปก่อนนะขอลาตัวไปกิน ครีมชีสผงเวเฟอร์ก่อนนะบ๊ายบาย ขอให้มีความสุขเยอะๆทุกคน